เตรียมเปิดตัว OnePlus Nord ที่เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาประหยัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้มาพร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว คาดเปิดตัวในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เตรียมเปิดตัว OnePlus Nord ที่เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาประหยัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้มาพร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว คาดเปิดตัวในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Nord ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นกลางราคาประหยัดรุ่นแรกของทาง OnePlus ล่าสุดครับก็ได้มีกำหนดการเปิดตัวถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยโดยอิชาน อักรวัล หนึ่งในแหล่งข่าวหลุดที่มีความน่าเชื่อถือครับ ได้ทวิตว่า OnePlus Nord จะเปิดตัววันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ โดยจะจัดเป็น เอ อาร์ Launch Event ครั้งแรก และจะมีการแจกผลิตภัณฑ์ OnePlus ให้แก่ผู้โชคดีด้วยครับ พร้อมทั้งได้แนบภาพทีเซอร์มาเป็นหลักฐานอีกด้วยครับ แต่ทวิตของเขาก็ถูกลบออกไปหลังจากที่โพสต์ได้ไม่นานครับ ทั้งนี้ครับ เอ อาร์ Launch Event คาดว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยี Augmented Reality ในการแสดงบรรยากาศงานเปิดตัว และตัวเครื่อง OnePlus Nord แบบสามมิติบนโลกจริงผ่านสมาร์ทโฟน ทำให้ผู้ชมรู้สึกคล้ายกับอยู่ในงานเปิดตัวจริงๆด้วยครับ โดยทาง OnePlus จะประกาศวิธีการเข้ารับชม เอ อาร์ Launch Event บนหน้าเว็บไซต์ทางการเร็วๆนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Nord จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ เจาะรูทรงแคปซูล ฝังกล้องหน้าคู่ ให้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี รองรับเครือข่ายสัญญาณ ห้าจี พร้อมด้วยกล้องหลัง สี่ ตัว และระบบชาร์จแบตเตอรี่ความเร็วสูง โดยอาจเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ